ให้น้ามันอยู่ให้น้ามันจ้ามาแม่มึงมันจ้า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  เดี๋ยวนะไม่ต้องหันเบิ่งก็ ไม่ต้องหันเบิ่งสีผ้าขี้เลี้ยสีผ้าขี้เลี้ย
เอา
ต้องมึงลงก่อนขึ้นพร้อมกัน
เอา โอ้ยขึ้นยังไงพร้อมกันมาสิขึ้นได้พร้อมกัน
เดี๋ยวนะ หากูก่อน หากูก่อนหากูก่อนอย่าลง
นำกู
เฮ้ยน่ามาซาเร็วเร็วเร็ว
ว่า ว่าตักคิดเยี่ยม
ไป
เดี๋
ขั้นดาก
ยวมันเป็นสังสั่งเขานี้เด้อ
ไป ไป เฮ้ยยันจะนำ
เอา
เอาขึ้นกดขึ้นพร้อมกัน ขึ้นทั้งฝ่ายมัน
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เอ้ยเอ้ยน้ำเข้า
เอา อย่ามาอย่ามา ขึ้นนี่ดี
หลายหลัง
เอาไป เอา มันคือว่าไป มันคือว่าไปเอาให้แห้งหันมา
อย่า มันติดไว้
เฮ้ยบ่
เอาอันนั้นนี่เป็นหัวเรือตัว
หาบ่ดีมันบ่ไปนะ มันบ่ไป มันคือบ่ไป มันคือเอา ไปบักไฟตัว
ว้าย
เนี่ยไป ไป ไป
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเป่าลมใหม่กัน
เรื่องมันลัง
เป่าดูมึง เป่าใส่เป่า
มาสิเป่าได้
ยังสิเป่าก็ได้ ให้น้ามาเจอให้น้ามาเจอดูวันนี้จ้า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 เรโก้ What it comes to best to hear me? You can catch your name through your man. Your man, cause you go to my to get my to get your man. To the cat, man, to the cat. You can see his get be get like you can do go to get go to get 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 get.
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
Okay, honey, okay. It's going to my you can see good no man. Okay, let me get to here to go get to here son you see. Remember,มันเร็วมันเชื่อว่าเชื่อเฮ้ยเป่าลมมาเดี๋ยวทิ้งกะ
โอ้ย
มาดับ มันดี
ปวดตี
ไปไป ว่าใกล้ๆมาเดี๋ยวทิ้งกะมันเป่าลมเลย นี่เขาได้ที่กัน จะโดดดิ
โดนแล้วเนาะ เอาแล้วไป
โอ้ยยาบ้างหือกวนกูเยียนในเบิกปล่อยมือเลย
เอาเต้น่ะ กินนักสันเกียร์ตะปาดสัน มันจะยกล้อแล้ว
เดี๋ยว ยากวน เบิ่งยาขึ้นเว้ย
เอา
เฮ้ย
เออขึ้นมาเนี่ย
บ่ขึ้น เอาขึ้นมานั่งเฮี้ยงกู อ่ะ นั่งหันไปน้ำ
เออมันเลิกแล้วเนี่ยมองเลิกเลย
บ่ลก
เลิกมองนี่
ว่าเสียกูนี่บ่ควมหัวกูซ้ำนี่หันมาทางนี้
เออ อ๋อ มันตีนนิก เบาจ้า เฮ้ยมันมองมองนี่แล้วกล้องทีเด้อเรา
กล้องตั้งอยู่บ่ บ่ได้ตั้ง
เอา ตั้งก่อน
บ่ถ่ายอยู่บ่
อันเก่าบ้างล่ะอันเก่าต่ออีก
อันล่ำหัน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  หัน มึงถ่ายอยู่อันกล้องมันบ่ เฮ้ยยูมาพาเฮ้ยยูจ้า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 ทำไมใกล้อีกทำไมใกล้อีก
อ้าว เจ้าตัวแห้งหลาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เฮ้ย
ย เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ตีมาให้สินะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยมึงไปไปมา
มันไก่ของเรา
เฮ้ยแมวจูเอาเลยเฮ้ยแล้วมาจ้าขึ้นมาเลยจ้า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 
บอกซะ
เฮ้ยจะไปแก้เสื้อที่กูเสีย
เฮ้ยไก่ไหนไก่ไหนน้ำเขาน้ำเขา
เฮ้ยเสื้อที่เย็นนี่มีแตงแตงรถงูนี่พอไอ้ไปแล้วไอ้เกียร์เกียร์เรื่องเลย อยู่กับแม่แม่อยู่กับแม่แม่ เฮ้ยจะไปคิดอะไรมีอยู่กับแม่แม่ไอ้เมื่อกี้ยามันไปใส่เด้อยามันไปใส่เด้อวีเรื่องเรื่องเอาเกียร์มาจ้ะ คนอยู่ที่นี่เห็นเกียร์อยู่นี่มาแตงแตง
เออไปแล้ว
พอแล้วไปพี่ไร ไปไปเลย Hello, hey, บังปิดไฟ.